สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการหา minimum spanning tree นะครับ minimum spanning tree นะครับหมายถึงต้นไม้นะครับ ต้นไม้อิสระ ที่เราจะหาเส้นเชื่อมโยงนะครับ ไปทุกๆ vertex ใน Graph โดยเส้นเชื่อมโยงนะครับจะเป็นเส้นที่มีระยะทางที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเราจะสร้าง Graph ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการในการหา minimum spanning tree นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่1นะครับ Prim's Algorithm นะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือ Kruskal Algorithm นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ จากอัลกอริทึมที่ 1 นั่นก็คือ Prim's Algorithm นั่นเองนะครับ วิธีการหา minimum spanning tree นะครับ โดยใช้ Prim's Algorithm เราจะเริ่มต้นจาก vertex ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าโหนดไหนก็ได้นั่นเอง จากนั้นเราก็จะหาโหนดประชิดนะครับ หรือว่า vertex ประชิดที่อยู่ติดกับ vertex นั้น แล้วเราก็จะเลือกเส้นทางที่น้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จากตัวอย่าง Graph เราจะเริ่มต้นจากโหนด A นะครับ vertex A เราเริ่มต้นจาก vertex A นะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่าโหนดประชิดของโหนด A นะครับ มีใครบ้าง ก็จะมี D ถูกไหมครับ มี B แล้วก็มี E ซึ่งแต่ละ vertex นะครับ ก็จะมีระยะทางบอก เราก็เลือกระยะทางที่สั้นที่สุด ก็คือ A มา B ถูกไหมครับ มีระยะทางเท่ากับ 3 เราก็จะเชื่อมมาที่ B แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็หาโหนดประชิดของ vertex ที่เราได้ทำการเยี่ยมผ่านมาแล้วก็คือ A กับ B นะครับ เราก็มาดูว่าโหนดประชิดของ A กับ B มีใครบ้าง ก็มี D ถูกไหมครับ มี C มี F แล้วก็มี E คราวนี้เราก็มาหาระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับของโหนดประชิดเหล่านี้ ก็จะเป็นอะไรครับ ก็คือ 2 ก็เป็น B มาที่ C นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็หาโหนดประชิดของ A B แล้วก็ C นะครับ มีอะไรบ้าง มี A ไป D นะครับ C D นะครับ C มา G มา F นะครับ มา E จากนั้นเราก็เลือกระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ สั้นที่สุดของโหนดประชิดเหล่านี้คืออะไรครับ ก็คือ C มา D มีระยะทาง 2 นั่นเอง ก็จะได้ D dog นะครับ เข้ามาอยู่ใน vertex ที่เราไปเยี่ยมมาแล้ว จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิม ก็หาโหนดประชิดของเหล่านี้ครับ ของเซตที่เราไปเยี่ยมมาแล้ว ของ A B C D เนี่ยนะครับ มีใครบ้าง ก็มี G มี F ถูกไหมครับ มี E เราก็มาดูนะครับว่าระยะทางที่สั้นที่สุดของโหนดเหล่านี้คืออะไร จาก D มา G เป็น 9 CG เป็น 9 C มา F 8 นะครับ B มา F 9 9 9 จะเห็นว่า 8 สั้นที่สุดก็คือเส้นนี้ถูกไหมครับ เราก็มาที่โหนด F เช่นเคยครับ เราก็หาโหนดประชิดนะครับ หาโหนดประชิดของ vertex ที่เราได้ทำการเยี่ยมมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็มีอะไรบ้างครับ มี E นะครับ มี G นะ มี I มี J นะครับ มี G มี I มี J นะครับ แล้วก็มี E จากนั้นก็ดูครับว่าเส้นเชื่อมไหนที่มีระยะทางสั้นที่สุดนะครับ เราก็จะเห็นว่า มีเส้นทางที่สั้นที่สุดก็คือ 7 นั่นเองนะครับ เราก็ลากมานะครับจาก F มาที่ G เช่นเคยครับ เราก็หาโหนดประชิดของ vertex ที่เราได้ทำการเยี่ยมมาแล้วนะครับ ก็คือเหล่าสีแดงๆเนี่ยนะครับ มีใครบ้าง ก็มี E นะครับ มี J มี I แล้วก็มี H นะครับ เราก็มาดูว่าระยะทางที่สั้นที่สุดของ vertex เหล่านี้คือเท่าไหร่ ก็จะพบ 4 ถูกไหมครับ เราก็มาที่ 4 แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเชื่อม G กับ S เช่นเคยครับ ก็หาเพื่อนบ้านของโหนดที่เราได้ไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับ ก็มี E นะครับ มี I แล้วก็มี J เส้นทางที่สั้นที่สุดก็คือ S มา I ถูกไหมครับ มี 1 เราก็มาที่ 1 นะครับ ก็ได้เป็น HI นะครับ เช่นเคยครับ เราก็มาหาระยะทางนะครับ เราก็มาหาเพื่อนบ้านจาก vertex ที่เราไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับ ก็มี I มา J นะครับ 3 นะครับ F มา E 8 นะครับ B มา E 9 A มา E ก็เป็น 9 สั้นที่สุดก็คือ I มา J 3 ถูกไหมครับ ก็จะได้เส้นนี้ออกมา ก็มาที่ J นะครับ จากนั้นนะครับ เช่นเคยเราก็หาระยะทางนะครับของโหนดประชิดที่เราไปเยี่ยมชมมาแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ F มา E 8 นะครับ B มา E 9 A มา E 9 เส้นทางที่สั้นที่สุดก็คือ F มา E นะครับ ที่ระยะทาง 8 นั่นเองนะครับ ก็จะได้ minimum spanning tree นะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมโยงทุกๆโหนดทุกๆ vertex นะครับ โดยใช้เส้นทางที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ระยะทางรวมนะครับที่ได้ก็คือ บวกลบแล้วนะครับก็คือ 38 นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ minimum spanning tree นะครับที่เราได้จากการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหา minimum spanning tree นะครับ โดยใช้รูปแบบของ Prim's Algorithm นั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีก 1 อัลกอริทึมนะครับ นั่นก็คือ Kruskal Algorithm นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหา minimum spanning tree นะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมในวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับ